แต่มาเดือนนี้นะมันเริ่มโอเคขึ้น สวัสดีครับชาวราศีเมษพบกันในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้พบกันในช่องของ Roy_Sahawas และเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับอ่าเรามาดูกันว่าชาวราศีเมษจะพบเจอเรื่องราวอะไรบ้างและเราจะมีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรให้กับชาวราศีเมษบ้างนะครับ มาดูกันครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็จะบอกว่าในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก่อนหน้านี้นั้นคุณค่อนข้างปรับตัวในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะเลยนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่คุณขยันในเรื่องของการงานหลายๆอย่างทำให้คุณเกิดความเครียดในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินนั้นก็มีเกณฑ์ของการเสียเงินมากพอสมควรหลายๆอย่างที่วางแผนเอาไว้มันไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจแต่มาเดือนนี้นะมันเริ่มโอเคขึ้นเริ่มมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นนะครับแต่เรื่องการเงินก็ระมัดระวังนะจะจ่ายให้ใครจะเสียเงินอะไรยังไงนะครับคุณจะต้องคิดวิเคราะห์ดีๆนะครับว่าควรจ่ายไหมควรจะเสียไปเท่าไหร่นะครับหาเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะครับอนอกจากนี้นะครับก็จะบอกว่าชาวราศีเมษในเดือนนี้ให้ระมัดระวังการบาดหมางกันนะครับการการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการที่จะทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตจากคนหลายๆฝ่ายจากฟังความหลายๆฝ่ายแล้วทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นก็พยายามปรับตัวกับสถานการณ์กับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้ดีนะครับพยายามมีเอ่อเรียกว่าชั่งใจชั่งใจว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องราวที่ได้ยินนะครับบางอย่างมันไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะต้องไปโมโหหรือว่าจะต้องไปตัดสินกับมันมากนักนะครับในเรื่องของการงานอ่ะเรามาโฟกัสกันในเรื่องของการงานบอกว่า เรื่องการงานนั้นมันมีบางอย่างที่มันผิดพลาดมันไม่โอเคแต่เรายังมีเรื่องดีๆหลายอย่างมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้มากขึ้นนะครับอะไรที่เสียไปแล้วพลาดไปแล้วช่างมันเราเริ่มใหม่เราไปใหม่ในเรื่องของการเงินครับก็จะบอกว่ามีเหตุของการที่คนอื่นเนี่ยจะนำความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินมายุ่งเกี่ยวมาพัวพันกับเราทำให้เราต้องมีเหตุของการที่จะต้องเอ่อหมุนเงินหรือว่าใช้จ่ายทรัพย์อย่างอื่นเข้ามาโปะเข้ามาช่วยอ่าอันนี้ก็ต้องคิดเอาเองดีๆนะว่าใครอยากควรจะช่วยคนไหนยังไงไม่งั้นคุณก็จะเดือดร้อนด้วยตัวของคุณเองนะครับในเรื่องของความรักครับก็จะบอกว่าในเดือนนี้ความรักอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักนะ ถ้าถ้าคนที่มีแฟนแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ระมัดระวังนะบางคนอาจจะเกิดการแตกแยกในเรื่องของความรักได้แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีแฟนครับในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่คุณชิลๆยังไม่อยากที่จะลงหลักปักฐานอะไรกับใครมากนักถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยบางทีตัวของคุณเองอาจจะไปเป็นอนุหรือเป็นอะไรลับๆของคนอื่นเขาด้วยหรือมีเกณฑ์ของการที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่มี เจ้าของแล้วอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันดีๆนะครับสำหรับในเรื่องของสุขภาพครับก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับอาจจะเกิดผลเสียในเรื่องของ หัวกระแทกหรือการ ถ้าเกิดบางคนที่มี วางแผนของการที่จะทำหน้าทำศัลยกรรมอะไรเกี่ยวกับหน้ากับตานะครับเดือนนี้มีเกณฑ์มากๆเลยนะครับที่คุณจะเข้าไปพัวพันหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นอ่ะโอเคคราวนี้นะครับก็จะแนะนำว่าในเดือน มีนานี้นะครับเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของโชคลาภดาวโชคลาภจะส่งพลังจากทิศใต้มานะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้จัดบ้านหรือสร้างแหล่งพลังงานจากทางทิศใต้ให้ดีๆนะครับเป็นพลังงานที่สะอาดจัดบ้านให้เรียบร้อยสวยงามมีแสงสว่างแล้วก็อาจจะใช้พัดลมนะ พัดจากทิศใต้เข้ามาในตัวบ้านนะครับหรือจากทิศใต้แล้วเข้าไปในจุดศูนย์กลางของห้องเพื่อรับพลังงานดีๆเสริมในเรื่องของโชคลาภสำหรับคนที่ต้องการความมั่นคงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะแนะนำว่าทางทิศตะวันตกให้ใช้พัดลมนะพัดจากทิศตะวันตกเข้ามาส่วนกลางของบ้านนะครับเพื่อรับพลังงานจากดาวยศศักดิ์นะแล้วนอกจากนี้นะครับสำหรับคนที่โสดนะครับตรงตำแหน่งกลางบ้านเลยจะมีดาวเสน่ห์ผุดขึ้นกลางบ้านเพราะฉะนั้นนะครับให้เอาดอกไม้สี่ดอกใส่แจกันนะครับต้องดอกไม้สดเท่านั้นนะครับ เลือกเอาเลยว่าเราอยากได้คนแบบไหนเรียบหรูดูแพงหรือฉูดฉาดแบบไหนนะครับเลือกเอาจากดอกไม้ที่เราต้องการนะครับวางไว้กลางบ้านจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณทำให้ เป็นที่สนใจหมายปองนอกจากความรักของหนุ่มสาวแล้วนะครับเป็นการสร้างเสน่ห์ให้กับคนที่พบเห็นผ่านไปใครมาไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้าหรือว่าคนที่เราต้องการให้เขาสนใจนะครับจะสร้างเสน่ห์ดึงเสน่ห์จากทิศกลางบ้านได้ด้วยการใช้ดอกไม้ และนี่เป็นทริคคร่าวๆของการปรับพลังงานในบ้านนะครับ และนอกจากนี้ชาวราศีเมษครับ ก็จะแนะนำว่าตัวของคุณควรจะใจแข็งให้มากพอสมควรในเดือนนี้นะครับ เพราะว่าตัวของคุณเองมีเกณฑ์ของการได้รับการเบียดเบียน หรือมีคนมาเบียดเบียนทำให้คุณเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจได้ต้องใจแข็งมากพอสมควรนะครับอ่ะโอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ยังไงชาวราศีเมษถ้าสนใจในเรื่องของคำทำนาย การดูไพ่ยิปซี ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนไพ่ยิปซี หรือเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ ให้กดติดตามช่อง Roy Sahawas ไว้นะครับ ก็จะทำให้คุณได้อัปเดตเรื่องราว แล้วก็มีอะไรดีๆ เกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ย เกี่ยวข้องกับดวงชะตาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ